รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ในช่วงของเมืองไทยน่ารู้ค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องถือโอกาสว่าเป็นวันส่งท้ายสิ้นปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาเยือน วันนี้เราเลยพาคุณผู้ชมนะคะ มารับอากาศที่เย็นสบาย แล้วก็บรรยากาศสวยๆ ที่จังหวัดเชียงรายจะเป็นสถานที่แห่งใดบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ
หากคุณผู้ชมต้องการสัมผัสอากาศหนาว มาเชียงรายรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในทริปเส้นทางท่องเที่ยวของเราครั้งนี้ พาคุณผู้ชมมาที่วัดร่องเสือเต้น หรือวัดสีน้ำเงิน เพื่อรับสิริมงคลกันก่อน อยู่ในอำเภอเมืองเชียงราย สร้างและออกแบบโดยศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงราย คือสลานกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย เป็นศิลปะแนวพุทธศิลป์ร่วมสมัย มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาไม่ขาดระยะ และยังมีสินค้าพื้นเมืองให้ช็อปในราคาย่อมเยาอีกด้วย จากในเมืองเราไปสัมผัสอากาศบนดอยกันค่ะ บนจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของดอยช้าง สามารถเก็บภาพความประทับใจได้ทุกมุม สิ่งที่น่าสนใจของดอยช้าง คือโดดเด่นในเรื่องของกาแฟ ชุมชนที่นี่จึงปลูกกาแฟกันเพิ่มมากขึ้น ใช้แรงงานน้อยแต่ค่าแรงผลกำไรสูง เพราะกาแฟดอยช้างได้รับความนิยมมาก พื้นที่บนเขาจึงเต็มไปด้วยกาแฟและต้นแมคคาเดเมีย กระแสการเดินทางของนักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบที่นี่มากด้วยเช่นกัน ห้องพักจึงเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับค่ะอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในขณะนี้ก็คืออาขาฟาร์มวิว ฟาร์มแกะขนปุกปุยสีขาวสะอาดตา บนพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ เปิดเป็นคาเฟ่ อาหารและเครื่องดื่ม น่าชื่นใจว่าเจ้าของฟาร์มคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริง ตั้งใจสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนโดยรอบ ช่วง high season จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมานับพันคน เปิดบริการทุกวันที่สำคัญอากาศดีมาก เย็นถึงหนาวเลยล่ะค่ะและไฮไลท์ของการเดินทางครั้งนี้ คือการเข้าชมมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย บนพื้นที่ราว สิบเอ็ด ไร่ และลานตาด้วยดอกไม้เมืองหนาว ตกแต่งสลับสีพร้อมใช้เทคนิคไฟแสงสีและหมอกควัน ประติมากรรมเจ้าหญิงดอกไม้ สัตว์ในจินตนาการต่างๆ เนรมิตให้พื้นที่แห่งนี้ สวยงามเดินชมได้อย่างเพลิดเพลิน ซึ่งจะมีให้ชมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ แปด มกราคมปีหน้าเลยค่ะ
เรารังสรรค์รวมกันมีทั้งในส่วนของดอกไม้นะคะประติมากรรมแล้วก็แสงสีค่ะในยามค่ำคืนให้สวนของเราเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในช่วงปีใหม่นี้กับทุกๆคนนะคะก็เรียนเชิญค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะไปจนถึงวันที่แปดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะจาก สองแสน เมื่อปีที่ผ่านมาดิฉันคิดว่าในปีนี้หนึ่งล้านคนแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมที่ชื่นชอบความงามของมวลดอกไม้ไม่ควรพลาดกับงานสีสันแห่งดอยตุง ซึ่งจัดขึ้นในช่วงปลายปีเช่นเดียวกัน ที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ภายใต้แนวคิด Future Forest หรือป่าของวันพรุ่งนี้ บ่มเพาะความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนกับป่า มีการเวิร์กช็อปให้ร่วมสนุก การออกร้านสินค้าท้องถิ่นและกาดดอยตุงกับสินค้าราคาย่อมเยามาก เข้าชมดอกไม้ได้ทุกวันถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้า ส่วนเรื่องกิจกรรมจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ต่อเนื่องในเรื่องของการแสดงศิลปะชมไร่แม่ฟ้าหลวงมิติใหม่ยามค่ำคืนกับนิทรรศการ Light of Life ผลงานของกลุ่มศิลปินชื่อดังณอุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงในอำเภอเมืองเชียงรายศิลปะของแสงไฟจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจอย่างไรต้องมาพิสูจน์กันกับผลงานจากหกศิลปินยี่สิบชิ้นงานโดยจะมีคำอธิบายพอสังเขปเพื่อสร้างความเข้าใจกับงานศิลปะแต่ละผลงานด้วยค่ะเพราะความโดดเด่นของเรื่องศิลปะภายในสถานธรรมแต่ละแห่งของเชียงรายก็มีเรื่องราวแห่งศิลป์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการรถรางเทศบาลนครเชียงรายได้ฟรีนั่งรถรางชมเมืองโดยมีไกด์แนะนำในแต่ละสถานที่สักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชชมราชรถบุษบกอันงดงามวิจิตรที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเก้าสิบปีสมเด็จย่ากราบบูชาพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์ซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นศาลากลางหลังเก่าต่อเนื่องมายังวัดพระแก้วกราบพระพุทธรูปหยกองค์เจดีย์ในตำนานที่เคยถูกฟ้าผ่าฟังเรื่องเล่าของพระเจ้าทันใจพร้อมชมความงามของวัดมิ่งเมืองท้ายสุดของการเดินทางครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชียงแสนมีกิจกรรมทำเครื่องสักการะล้านนาที่มีความหมายทุกขั้นตอนทำนายดวงชะตาด้วยทักษะโหราเมืองเชียงแสนโดยพานักท่องเที่ยวนั่งรถรางนำเครื่องสักการะมาบูชาพระธาตุที่วัดเจดีย์หลวงซึ่งในพื้นที่ยังมีวัดสำคัญอีกหลายแห่งมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้อีกมากมายสายมูตัวจริงไม่ควรพลาดค่ะ
จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองแห่งอีเวนต์ในการที่จะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่ธันวาคมปลายปีนี้นะครับจนถึงปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากจุดเด่นของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็คงเริ่มต้นเรื่องของธรรมชาติวัฒนธรรมงานประเพณีวัดโบราณนะครับโบราณสถานอย่างเช่นที่เชียงแสนแล้วก็มีคูเมืองและกำแพงเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองศิลปะเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยวเดียวป้องยิ่งเรื่องของการบริการเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าได้รับประสบการณ์นะฮะที่มีความทรงจำที่ดีกลับไปอย่างแน่นอนครับผม
การเดินทางครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายสายการบินไทยเวียดเจ็ตและโรงแรม The Heritage เชียงรายเดินทางสะดวกปลอดภัยรองรับด้วยที่พักสุดหรูอาหารอร่อยเที่ยวเชียงรายเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
ได้เวลาออกไปเที่ยว ออกไปสร้างความสุขกับคนที่เรารัก ออกไปทำทุกทริปให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
มูเตกิ บาย มูเกนไดร้านอาหารญี่ปุ่นยอดนิยมร่วมกับนักแสดงคู่ฮอตแห่งปีแม็กกรทัศน์และนทนชสิทธิ์จัดกิจกรรมฉลองครบรอบแปดปีเปิดตัวแคมเปญน้องใหม่มูเตกิโอมากาเสะที่ได้เชฟมากประสบการณ์จากแบรนด์แม่คือมูเกนไดมาร่วมรังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบสุดพิเศษคัดสรรวัตถุดิบเฉพาะช่วงฤดูกาลเพื่อสร้างความประทับใจและประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแก่ลูกค้าในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก วางแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ซอสแกงกะหรี่สามารถนำกลับไปทำเองที่บ้านได้อย่างสะดวก
อาหารญี่ปุ่นนี่เป็นหนึ่งในของโปรดของพวกเราเลยนะครับ
โอ้ ใช่ครับผมนัดก็เหมือนกันครับก็คือเติบโตมากับอาหารญี่ปุ่นเลยครับผม
ครับ ประทับใจตั้งแต่คอร์สแรกที่ที่มาเสิร์ฟเลยนะครับเป็นคอร์สที่รู้สึกคุ้มค่าแล้วก็
อืม
อร่อยมากครับและวัตถุดิบใช้ในวัตถุดิบที่ดี
ใช่ครับผมแล้วพอทานหมดคอร์สก็คือรู้สึกว่าอิ่มท้องพอดีด้วยครับผม
กำลังพอดีฝากถึงทุกคนนะครับผมก็มีโอกาสนะครับมาทานที่มูเทกิได้นะครับผมโอมากาเสะอร่อยมากๆฮะแล้วก็ข้าวแกงกะหรี่ที่กำลังจะมีวางจำหน่ายนะครับผมก็อร่อยมากๆเช่นกันนะครับผม
ฤกษ์งามยามดีกับงานบวงสรวงและงานแถลงข่าวงานประกาศรางวัลพระพิฆเนศรางวัลแห่งความสำเร็จซึ่งเตรียมมอบรางวัลอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โชว์ดีซีได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์ประธานและที่ปรึกษาในการจัดงานร่วมแถลงข่าวมีศิลปินดาราในวงการบันเทิงที่ผ่านการคัดเลือกมารับมอบรางวัลพระพิฆเนศนอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษที่จะมอบให้กับศิลปินดาราที่ถูกลืมรวมถึงได้ทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองและสังคมตลอดจนบุคคลองค์กรต่างๆโดยคุณพรฤดีบุญแก้วประธานเจ้าหน้าที่บริหารโชว์ดีซีให้การต้อนรับพร้อมสนับสนุนการจัดงานเพื่อสร้างสรรค์บุคคลคุณภาพแก่สังคมต่อไป
งานนี้ได้จัดขึ้นเพราะว่าเป็นขวัญกำลังใจกับนักแสดงใหม่ๆและนักแสดงเก่ามีคุณสมบัติที่ดีที่รักใคร่กับนักแสดงด้วยกันแล้วก็ไม่เห็นกับตัวก็ต้องการอยากให้คุณสมบัติตรงนี้มอบไว้กับนักแสดงครับผม
คุณผู้ชมคะต้องถือว่าชาวไทยของเราโชคดีนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยอากาศรับลมหนาวกันเย็นสบายเลยค่ะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่าน สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะ